กำลังจะทำมัน ว่าจะถ่ายคลิปอะถ่ายยังไม่จบ เนื้อที่วิดีโอมันเต็ม <laughs> น่าสงสารคนจะสร้างเงินซะหน่อย มาสกัดดาวรุ่งอีกโอ๊ยเนาะ แต่ใครมาช่วยเนื้อที่โทรศัพท์มันเต็ม แล้วจะได้ถ่ายแล้วจะได้ถ่ายอยู่จะต้องหาคนมาช่วยค่ะ ช่วย หาพื้นที่ให้ในการ อัด เพราะว่าไทยรัฐถ่ายวิดีโอเยอะมาก ก็เลยจะมาพูดถึงเรื่องกำลังจะพูดถึง1 นาทีใช่ไหม1 นาทีว่าเราทำให้มันเต็มค่ะเวลาทำถ่ายคลิปเรียวน่ะ ทำให้มันเต็มแล้วมันก็จะได้นับเวลาพูดง่ายๆคือ มันก็จะนับชั่วโมงที่เรานับนาทีที่เราสร้างรายได้ได้ดีอ่ะ เราก็ได้รายได้แล้วมันก็จะได้ดี แล้วก็มันก็จะเปิดการมองเห็น แล้วก็พูดถึงเรื่องอันนี้ว่าจะมาพูดถึงเรื่องเพจกับอันเพจส่วนตัวกับเฟซบุ๊กส่วนตัวนะมันก็สร้างรายได้ได้เหมือนกันนะไปเปลี่ยนเป็น creator ใช่ไหมคะแต่ว่า มันก็อยู่คนละช่องอยู่ดี เพราะว่าเพจก็คือเพจส่วนตัวก็ส่วนตัว แต่มันสร้างรายได้ได้เหมือนกัน แต่มันก็เขาเรียกอะไร มันสร้างรายได้เหมือนกัน ลงไปทั้งสองทางมันก็สร้างรายได้ได้เหมือนกันค่ะ แต่เขาจ่ายบัญชีเดียวกัน โอเคนะ เข้าใจเนาะ <laughs> ของไทยรัฐก็สร้างรายได้ได้ทั้งสองบัญชีนะคะ แต่ว่า แล้วก็ลงไปทั้งเขาไม่นับรวมนะ เพจเขาก็จะนับเพจ ใช่ไหมคะเพจชีวิตไทยรัฐก็นับชีวิตไทยรัฐ เพจ ส่วนตัวใช่ไหมคะ creator ส่วนตัวที่แบบเพจส่วนตัว อะไรส่วนตัวน่ะ เพจ Facebook ส่วนตัวเขาก็แยกนับกันน่ะ แล้วลงคลิปเขาก็ไม่นับเอาชั่วโมงมานับรวมกันนะคะเขาก็แยกกัน มันค่อยคนละช่องนะคะพูดง่ายๆอันนี้ส่วนตัวอันนี้เพจ แต่มันก็สร้างเงินได้ทั้งสองนั่นแหละค่ะ แต่ว่าพูดง่ายๆเนาะหมายถึงทำได้ทั้งสองลงเขาก็จะนับของช่องนั้นต่างหาก เข้าใจไหมพูดให้สับสนไหมตัวเองสับสนพูดช่องนั้นต่างหาก ช่องนี้ต่างหาก ค่ะ ลงไปก็ได้เงินเหมือนกัน <laughs> ประมาณนั้นนะกำลังจะบอกว่ามันก็แค่แตกต่างแค่เป็นเพจกับส่วนตัวเท่านั้นเองค่ะ แต่มันสร้างรายได้และกฎกติกามันก็เหมือนกันหมดนะ เหมือนกันทั้งสองที่ค่ะ ทั้งส่วนตัวทั้งเพจ กฎระเบียบเหมือนกันเป๊ะ เพราะว่ามันก็เป็น Facebook ใช่ไหมคะ โอเค ตอนนี้จะมาทำอันนี้เราจะมาตีระฆังก่อนจะมาทำโรตีค่ะ โอเค สวัสดีค่ะ พบกับไทยรัฐอีกแล้วนะคะไทยรัฐจะมาทำโรตีนะ ตอนนี้ก็ได้ไข่มาพอสมควร <laughs> ก็เล่นไปหนึ่งไปแล้วเนาะประมาณนั้นนะคะ ก็มาพูดให้ฟังแค่นั้นเองเนาะเราก็จะได้ เข้าใจกันง่ายๆเนาะก็คุยเรื่องการสร้างรายได้ด้วยมันก็จะได้ ถ้าใครอยากทำก็จะได้มีแรงบันดาลใจไปทำทันที จะได้คนทำเยอะๆเราก็จะเราไม่ต้องกลัวว่าเราต้องเป็นคนที่ดังนะ เราไม่เป็นดาราเราไม่เป็นอะไรไม่เกี่ยวกันเลยนะ เพราะว่าเขาดันทุกคนที่ทำเพจทำถ้าสมมุติว่าดาราเขาก็มีอย่างคนที่มีชื่อเสียงแน่นอนก็ต้องมี ฐานแฟนคลับ ที่เหนียวแน่นอยู่แล้วใช่ไหม แต่ถ้าเราเป็นคนแบบไทยรัฐแบบธรรมดาอย่างนี้ค่ะเราก็ทำไปเรื่อยๆแล้วก็สร้างฐานแฟนคลับของเราหนึ่งคนคนที่มาติดตามเราหนึ่งคน เป็นแฟนคลับที่ตัวจริงอะเนาะเป็นแฟนคลับที่เหนียวแน่นเอาตรงนี้ดีกว่าเนาะ เราก็ไม่จำเป็นต้องไปวิ่งเต้นเราที่สำคัญเราทำคลิปลงอะค่ะ เหมือนไทยรัฐก็ทำแบบนี้นะทำคลิปลงเรื่อยๆเรื่อยๆคนติดตามเขาก็จะมาชอบเราเขาก็จะกดติดตามเราเองถ้าเขาติดตามเราแล้วเขาอยากเลิกติดตามก็ เป็นสิทธิ์ส่วนตัวแต่ละคนน่ะเพราะมันเป็นโลกโซเชียลเนาะอย่างครอบครัวพี่น้องไทยรัฐก็ไม่ได้บอกว่าต้องมาดูไทยรัฐต้องมาอะไรนะเขาก็ไปดูคนดังเหมือนกันเขาก็ไปดูคนนั่งดูคนดังทั้งวันใช่ไหมคนดังๆใครก็อยากไปดู ใช่ไหมทำอะไรเขาก็ดูเป็นเรื่องปกติ เราไม่ต้องสนใจว่าคนรอบข้างหรือพี่น้องหรือญาติของเราจะไม่มาดูเรา จะไม่มาให้การสนับสนุนเราหรือว่าอะไรก็ตามเราไม่ต้องไปคิดอย่างนั้นเราแค่ทำลงมือทำ เราต้องยืนในจุดของเราอะค่ะแล้วก็ลงมือทำไปเรื่อยๆทีนี้มันก็จะมาเองอัตโนมัติประมาณนั้น ถ้าเราไม่คิดอะไรเยอะเนาะ <laughs> เราอย่าไปคิดเยอะถ้าไปคิดเยอะมันก็จะปวดหัวนะ <laughs> เอาไปเรื่อยๆเหมือนรถขายโอ่งดิโอ่งตามังกรมาแล้วจ้าตามังกรมาแล้วถึงตรงไหนใครจะซื้อก็แล้วแต่เนี่ยประมาณนั้นอ่ะเหมือนกับเราทำคลิปออกไปน่ะถ้าใครจะดูเราเขาก็ดูเองถ้าใครแบบถ้าเรา บอกเขาแชร์ด้วยก็ดีก็ไม่ได้ผิดกฎอะไรแต่ว่าถ้าเขาแชร์ด้วยความสมัครใจเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ เราดีใจนะแบบเรารู้สึกได้ว่าโอ้ เขาใจดีกับเราเขาแบบว่าเขาชอบจริงๆอะไรแบบนี้น่า รู้เข้าใจถึงความรู้สึกไหมแล้วก็มีคนแชร์บ้างมีคนมาคอมเมนต์นิดหน่อยแล้วก็ทำไปเรื่อยๆก็ถ้าเราว่างเราเห็นเราก็ตอบคอมเมนต์ถ้าเราไม่ว่างถ้าเป็นแฟนคลับตัวจริงเขาจะรู้ว่าเราทำงานแล้วเขาก็รู้ว่าเราไม่ว่างถ้าเราว่างเราก็จะเข้าไปตอบใช่ไหมมันจะเป็นแบบนั้นนะคะโอเคเราจะมาทำอันนี้ใช้เนยในการที่เราจะทำโรตีนี่นะคะ ก็ใช้เนยเอา แค่ทำแป๊บเดียวเนี่ยมันก็เวลาก็ผ่านพ้นไปเยอะมากข้าวเก่ามันเหลือไงคะก็ไม่กินกับข้าวกินกับข้าวเก่าวันนี้ก็เลยอยากกินของหวานมากกว่าก็เลยลดข้าวลงนิดนึง <laughs> เป็นการใช่ต้องลดข้าวลงอะไรลดทุกอย่างลงก่อนเราจะกินของหวานไงก็จะทำโรตีใส่ไข่เนี่ยออกมาจากช่องแข็งเนาะอันนี้คือโรตีเนาะ ก็เอามีเนยมีอะไรเตรียมตัวไว้เรียบร้อยแล้วก็จะมาทำให้ดูเลยนะคะโรตีใส่ไข่ค่ะมาดูได้เลยค่ะตอนนี้ก็ มาดูได้เลย นี่ค่ะมันก็เป็นของ ถ้าก็ไม่รู้หรอก แต่ถ้าว่าชอบใส่ไข่ก็ใส่ไข่ไม่อยากใส่ไข่ก็ได้นะตอนนี้ก็ตั้งกระทะแล้วเนี่ยตั้งกระทะก็จะใส่เนยลงไปในกระทะนี่เนาะ ใส่เนยลงไปในกระทะตามที่เราต้องการนี่แหละค่ะเนย แล้วก็ลงไปใช่ไหม แล้วก็เปิดไฟให้มันร้อนแล้วก็มันทำง่ายค่ะ เดี๋ยวจะไลฟ์สดสักหน่อยใช่ไหมแล้วก็ใส่เนยลงไปเราจะทอดโรตีค่ะส้มนางเอกผมขาว ไม่ยอมผมไม่ยอมผมปิดบังไว้นี่ที่ผูกไว้ไม่ใช่อะไรเนาะความโดดเด่นด้วยแหละเอา เผื่อดังเผื่อดัง ประมาณนั้นแหละก็จะเปิดผอบไม่ใช่เปิดอะไรนะเขาเรียกเปิดผอบนั่นแหละโอเคเปิดไอ้พวก โรตีเขาก็ทำเป็นชิ้นส่วนไว้เอาแล้วนะเขาแบ่งเหมือนกับแบ่งคลิปแหละค่ะเหมือนเราทำคลิปเราก็แบ่งไป เวลาที่เราไลฟ์สดเราก็พูดในสิ่งที่แบบว่ามันจะได้ประโยชน์คนอื่นบ้างเราก็นำมาแบ่งลงไปในคลิปสั้นนะคะมันเดือดแล้วตอนนี้ โม้จริงๆดีมากใช่ไหมคะนี่เราถ้ามันละลายมันก็ทอดยากนะ ประมาณนั้นโอเคทอดมันทั้งอัน นี่แหละทอดมันทั้งอันไปเลยค่ะ เห็นไหม ต้มไข่ มันก็สะดวกดีแล้วนั่นนมค่ะเห็นไหมเนาะ ทอดให้มันนั่น ใช่ไหมคะทอดให้มันใส่ไข่ลงไปแล้วไม่ต้องตีหรอกเอาไป ลงไปตรงนั้นแหละ แล้วแต่บางคนก็ตีนะแล้วชอบเอาไป ให้มันอย่าเพิ่งเหลืองมากแล้วก็เอาไข่ลงไปแล้วใช่ไหมคะ ก็ค่อยๆทำให้ มันก็จะได้เป็น ปิ้นมันคว่ำมัน มันก็ง่าย อยากกินโรตีใส่ไข่ก็นมเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ ทำ3 จาน3 ชิ้น เดี๋ยวอีกชิ้นนึงจะเหลือ ชอบแบบนี้นะชอบมันแห้งคลิปเล็กได้ค่ะ แต่ส่วนมากบางทีแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลา บางคลิป เห็นไหมแล้วก็ได้ละแล้วก็ โอเค เราชอบแบบไหนแล้วก็ที่ตรงนี้ เราอยากใส่นมให้ดูไหมเราก็แล้วแต่ว่าเราชอบ มากชอบน้อยเนาะ หรือว่าเราจะโรยน้ำตาลก็แล้วแต่เราด้วยอะค่ะ จะโรยน้ำตาลให้ดูสักนิดนึงด้วยนะโอเค มันจะได้แบบว่า นู่นนี่นั่นเห็นไหม ได้รสชาติของการ เหมือนบ้านเราเหรอ <laughs> อันนี้ไม่แนะนำให้กินเยอะนะคะแต่ว่าถ้าเรากุ้มหลายเดือนไม่ได้กินเนาะ โอเค เราจะทำชิ้นต่อไปค่ะ ช่วยกดติดตาม Thairat ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ เราก็แล้วแต่ว่าเราชอบ มากชอบน้อยเนาะ หรือว่าเราจะโรยน้ำตาลก็แล้วแต่เราด้วยอะค่ะ จะโรยน้ำตาลให้ดูสักนิดนึงด้วยนะ โอเค มันจะได้แบบว่า นู่นนี่นั่น เห็นไหมใส่ไข่ลงไปแล้วไม่ต้องตีหรอกเอาไป ลงไปตรงนั้นแหละ แล้วแต่บางคนก็ตีนะแต่เราชอบเอาไป ให้มันอย่าเพิ่งเหลืองมากแล้วก็เอาไข่ลงไปแล้วใช่ไหมคะ ก็ค่อยๆทำ ให้มันก็จะได้เป็น แล้วก็ปิ้นมันคว่ำมัน แล้วก็ร่อน อยากกินโรตีใส่ไข่ก็นมเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็ชอบกรอบๆนิดนึงนะ ทำสามจานสามชิ้น เดี๋ยวอีกชิ้นนึงจะไลฟ์สดนะ คิดว่านะ ไลฟ์สดผ่าน Thairat นี่เหรอ <laughs> เหมือน